ลมเย็นยามค่ำคืนพัดผ่านหน้าต่างกระจกสูงโปร่งของคฤหาสน์สีงาช้าง สะท้อนแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาเงียบ ฮ่าฮ่า หลานซินยืนอยู่ตรงนั้นดวงตาคู่งามสั่นไหว มือบางสั่นระริกขณะถือปากกาเหนือเอกสารสัญญาแต่งงานฉบับหนา เซ็นซะเสียงเย็นเฉียบของฟู่หานดังขึ้นจากปลายโต๊ะ เธอกัดริมฝีปากแน่นพยายามกักเก็บหยาดน้ำตาที่เอ่อขึ้นมาก่อนตวัดลายเซ็นลงบนกระดาษอย่างหมดหนทาง ชีวิตของเธอไม่เคยมีสิทธิ์เลือกตั้งแต่แรก ฟู่หานปลายตามองเพียงครู่ก่อนหมุนตัวเดินออกไปโดยไม่พูดอะไรอีก ปล่อยให้หลานซินยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบงันเพียงลำพัง หลังแต่งงานชีวิตของหลานซินเต็มไปด้วยความเงียบเย็น เธอกับฟู่หานใช้ชีวิตอยู่ใต้ชายคาเดียวกันแต่เหมือนอยู่กันคนละโลกเขาแทบไม่แม้แต่จะสบตาเธอ หลานซินเรียนรู้ที่จะอยู่กับความว่างเปล่าเธอทำหน้าที่ภรรยาตามสัญญาอย่างเงียบงัน หวังเพียงว่าวันหนึ่งสัญญานี้จะสิ้นสุดลง แต่หัวใจไม่เคยอยู่ภายใต้เงื่อนไขใด ฮ่าฮ่า ในวันที่หลานซินยิ้มให้เพื่อนร่วมงานชายคนหนึ่งที่แผนกฟู่หานเดินเข้ามาดึงข้อมือเธอแรงจนเธอเซเกือบล้ม อย่ายิ้มแบบนั้นให้ใครอีกเขากระซิบเสียงต่ำแววตาที่มองมาเต็มไปด้วยความหึงหวงที่แม้ตัวเขาเองก็ไม่เข้าใจ หลานซินมองเขาด้วยความสับสนรู้สึกถึงบางอย่างที่แตกต่างออกไปแต่ก็เลือกที่จะนิ่งเงียบ ช่วงเวลาหนึ่งหลานซินล้มป่วยอย่างหนักฟู่หานเป็นคนเฝ้าไข้เธออย่างไม่ห่าง มือใหญ่ของเขาคอยเช็ดเหงื่อบนหน้าผากให้เธออย่างเบามือ สายตาเย็นชาเคยมีเพียงเธอเท่านั้นที่ทำให้ไหวเอน กลางดึกคืนนั้นฟู่หานนั่งอยู่ข้างเตียงจ้องมองใบหน้าซีดเสียวของหลานซิน อย่าเป็นอะไรไปนะ เขาพึมพำแผ่วเบาราวกับคำอธิษฐานจากใจจริง ในวันหนึ่งหลานซินบังเอิญได้ยินบทสนทนาระหว่างฟู่หานกับผู้ช่วยส่วนตัว เขาไม่รู้หรือว่าแกช่วยกอบกู้ธุรกิจครอบครัวของเขาไว้หมดแล้วผู้ช่วยถาม ฟู่หานหัวเราะเบาๆอย่างเศร้า ฮ่าฮ่า ฉันไม่ได้อยากให้เธอรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณฉันแค่อยากให้เธออยู่กับฉันเพราะใจเธอเอง หลานซินยืนชาวาบอยู่ตรงมุมกำแพงหัวใจเต้นแรงจนแทบแตกสลายเธอไม่รู้ว่าควรดีใจหรือเจ็บปวดดี ในที่สุดเธอตัดสินใจวิ่งหนีออกจากคฤหาสน์คืนนั้นเอง ฝนตกหนักเสียงหยดน้ำกระทบพื้นดังไม่หยุดหลานซินวิ่งอย่างไร้ทิศทางน้ำตาไหลปะปนไปกับสายฝน เสียงฝีเท้าตามมาติดๆฟู่หานวิ่งตามทันคว้ามือเธอไว้ได้ ปล่อยฉัน หลานซินร้องไห้สะอึกสะอื้น ฟู่หานกระชับมือแน่นกว่าเดิมดวงตาคมกริบเต็มไปด้วยความเจ็บปวด อย่าไปได้โปรดเขาเอ่ยด้วยเสียงสั่นพร่า หลานซินเงยหน้ามองเขาน้ำตาไหลพราก คุณเคยรักฉันบ้างไหม ฟู่หานค่อยๆยื่นมือขึ้นเช็ดหยาดน้ำตาจากแก้มเธออย่างอ่อนโยนปลายนิ้วของเขาอุ่นร้อนจนหัวใจหลานซินสั่นไหว รักตั้งแต่วันแรกที่ได้พบเธอหลานซิน ภายใต้สายฝนโปรยปรายทั้งสองกอดกันแน่นราวกับจะหลอมรวมสองหัวใจเป็นหนึ่งเดียว แม้ทุกอย่างจะเริ่มต้นจากสัญญาแต่ตอนนี้ทุกสัมผัสคือหัวใจล้วน ฮ่าฮ่า